ไหนๆก็อยู่กันที่เรื่องของประเทศจีนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข่าวเกี่ยวกับประเทศจีนกันต่อนะคะนอกเหนือจากเรื่องของการกังวลเรื่องของการที่มีจีนเข้ามาเยอะๆแล้วจะมีการเรื่องของถิ่นฐานอะไรอย่างนี้มีปัญหาหรือเปล่า
ครับ อืม ครับ
ล่าสุดตอนนี้ค่ะก็มีประเด็นอีกแล้ว เพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็ไม่ใช่เจ้าบ้านที่ดี ไม่ได้พูดถึงประชาชนนะพูดถึงเจ้าหน้าที่
อืม ครับ ช่วงนี้ top form ด้วยนะฮะ
ใช่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นคดีที่หลายคนให้ความสนใจอย่างคดีตำรวจตม.เนี่ยแหละค่ะที่ไปอุ้มรีดทรัพย์ชาวจีนแล้วก็ล่ามที่เป็นสาวไทยอีก3คน
อืม
ซึ่งภายหลังเนี่ยพันตำรวจตรีจิรภัทรซึ่งเป็นสารวัตรกำกับการสืบสวนตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตม.1นะคะก็มีการติดต่อขอเข้ามอบตัวพร้อมกับแฟนสาวของตัวเองในพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีคือมาขอเข้ามอบตัวเมื่อคืนนี้เพราะว่าทนความกดดันไม่ไหวก่อนที่จะมีการนำตัวมาสอบปากคำที่สน.ดินแดงในช่วงวันนี้ค่ะซึ่งล่าสุดทางตำรวจก็ได้ควบคุมตัวไปฝากขังที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบแล้วนะคะโดยมีการคัดค้านการประกันตัวด้วยค่ะซึ่งทางพันตำรวจตรีจิรภัทรเนี่ยได้ถูกควบคุมตัวไปที่ศาลเพื่อฝากขังผลัดแรกเป็นเวลา 12 วันค่ะในความผิดฐานร่วมกันหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังผู้อื่นร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นและเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา 157 นะคะโดยท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนได้คัดค้านการประกันตัวเนื่องจากมีเหตุควรเชื่อว่าจะหลบหนีไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานอีกทั้งยังมีพฤติการขัดขืนไม่มาพบตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชามีการรวมกลุ่มกันเพื่อเตรียมการหลบหนีไม่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมประกอบกับคดีมีอัตราโทษสูงด้วยผู้ต้องหาเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยร่วมการกระทำความผิดหลายคนซึ่งเป็นการกระทำเสื่อมเสียภาพลักษณ์ขององค์กรเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจและผู้เสียหายเป็นหญิงเกิดความหวาดกลัวเกรงจะได้รับอันตรายโดยระหว่างควบคุมตัวขึ้นรถนะคะทางพันตำรวจตรีจิรภัทรก็มีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
ด้านผู้กำกับการสน.ดินแดงก็บอกนะครับว่าพันตำรวจตรีจิรภัทรเนี่ย มีอาการค่อนข้างเครียดตลอดเวลาที่สอบปากคำนะโดยยังคงให้การปฏิเสธและขอให้การในชั้นศาลส่วนแฟนสาวของพันตำรวจตรีจิรภัทรเนี่ยที่เข้ามอบตัวพร้อมกันตามหมายจับของศาลแขวงดอนเมืองในข้อหาให้ที่พักพิงก็ได้ส่งตัวให้พนักงานสอบสวนของสน.ทุ่งสองห้องดำเนินคดีแล้วนะครับก่อนนำตัวส่งฟ้องศาลแล้วก็ไม่ได้ยื่นคัดค้านประกันตัวเพราะว่าโทษจำคุกไม่เกิน2ปีก็ถือเป็นดุลพินิจของศาลในการพิจารณานะครับ
นอกเหนือจากแฟนสาวของพันตำรวจตรีจิรภัทรแล้วนะคะยังมีผู้ร่วมขบวนการอีกรายหนึ่งเป็นรายสำคัญด้วยคือทำหน้าที่ชี้เป้าค่ะและขณะนี้ก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะออกหมายจับคาดว่าจะมีความคืบหน้าในเร็วๆนี้ค่ะและล่าสุดศาลก็อนุญาตฝากขังพันตำรวจตรีจิรภัทรโดยที่ผู้ต้องหาก็ไม่ได้ยื่นประกันตัวเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จึงนำตัวไปคุมขังยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพต่อไปค่ะ
แน่นอนนะองค์กรตำรวจเป็นองค์กรใหญ่อาจจะมีบ้างส่วนน้อยนะที่กระทำความผิดแบบนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ดำเนินการไปตามระเบียบนะ